สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเอา เปลือกถั่วอัลมอนด์ออกแบบง่ายๆจ้า ถ่ายกลางคืนก็สิมืดแหน่จักหน่อยต้องขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง นี่เลยจ้า ต้มน้ำให้เดือดๆ
แล้วก็เอาถั่วลงใส่จ้ะ
ปิดฝาไว้จ้ะ ต้มไปจ้า ต้มไปแล้วเราก็รอเขาเดือดขึ้นจ้ะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งจ้ะพี่น้อง ต้มบ่โดนจ้ะ เช็คเบิ่ง นี่จ้ะประมาณ สองสามนาทีเขาก็หลุดออกแล้วจ้ะ แค่นี้ละจ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาเปลือกเขาออกจ้า หลังจากนั้นพิมพ์ก็เอาไป ล้างใส่น้ำเย็นจ้ะ เทน้ำร้อนออกซะก่อนแล้วก็เอาน้ำเย็นใส่ ก็ยังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวเราสิมาเอาเปลือกออกจ้า ออกง่ายๆจ้ะ ใส่มือบีแบบนี้จ้ะ อืม เสร็จแล้วก็สิเอาไปคั่วจ้ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะเอาไปคั่วจ้า เปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง สำหรับน้ำมันก็แตะแล้วแต่ละบ้านนะจ๊ะ อันนี้เพิ่นสิใส่ น้ำมันนำจ้ะ เอาถั่วลงใส่จ้ะ ก็สิใส่ไฟอ่อนๆจักหน่อยจ้ะ เราก็ค่อยคั่วไปแบบนี้นะจ้ะ คั่วให้เขาเหลืองเป็นที่พอใจจ้ะ เฮาคั่วมาพักใหญ่หนึ่งแล้ว สีเขาก็ได้ประมาณนี้จ้ะ พิมพ์ก็สิเอาเกลือใส่ ใส่เกลือไป ตามชอบเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้ว เอาไปนั่งกินเล่นจ้ะที่นี่ แซ่บจ้าสำหรับผู้มัก สำหรับความเข้มความหยังก็แล้วแต่มักเนาะจ้ะพี่น้อง คุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า ถ้าถูกใจก็ลองไปคั่วเบิ่งจ้าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดง่ายๆจ้า เอาไปนั่งกินเล่นที่นี่จ้ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะ มันๆเข้มๆ